บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ของข้าพเจ้านาย Gard Thanawat ศูนย์หนึ่งเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิธารมาโนธานิ ปารมีหิจติสติ ยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆัง สานังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุตราคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจุรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรเถจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเตภุมาเจนตุ เชวาชละทลาวิสเมยะคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรัง เอเตนะสัจจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรัง เอเตนะสัจจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรัง เอเตนะสัจจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหัง สัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยญญาณยุตคุณโยควะสัมปวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเถวะยถา ติทันเตเอกังวินาตติตเรสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจจิเรนจภะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทุทธสัทธังวินโยหิปันธิตชเนหิวิชัญญรูปังโรกัมหิเกหิจิกทัญจุปะลัพพนียังเกสัญจิสุตุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปัสสตังมนาสิสุทธปสาทฐานังปุญญธิกานมะ สมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสานังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคัมมนียะเมวะตัสมะ หิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตาตถานุปาริจริยาสทารัตตาจะปุญเยนะตัทธะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโรกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจะยายะ อายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโต สุปสาทการโร บทที่แปดบทสวดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมลาปกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิพุตโตมารสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาถันจาวินายกัจจะตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสาวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะทรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุสธัมมะ เสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเรสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัมพันตรายาจาวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนะโมการอัฏฐคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมะเหเสโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอทาโอมาตายารทัสสะรัตนตยสะสาธุกังนะโมโอมกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัตถวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สเกสุ วิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ ชโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสี อะยังโข ภควา สักเกสุ วิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ ชโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันโนนะ มะยัมปิ เยนะ ภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโต สันติเก ปัจเจคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมัญจิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตรหิตาภควโตปัจจโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสี มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสภาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราชิสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวเนตานิคาเหตวา อินทริยานิรขันติบันทิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวา ขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหจมเมชาเตจรันติ สุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีเยเคจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุริสันติติ อัตโขภควาภิกขุมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสู เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอาติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิเพสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน อุทาตปทัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิทเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสริระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานทัสนังอเปเกสตปัทคงสหัสสังอัฏฐสตรินสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทสุง อัปเปเก นันตมัทธคุงทิสาทสัพพาพุตาอหุงตันจะสพังอภิญญายะวะหิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสสนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยวหังกิติสามิคิราหิอนุปปโสตสตะสหัสายะวยะขา ภุมมากาปีละทวา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทปานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทปานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายะขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทปานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสหัสสายะขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชกะหิโกวิปุลสานิเวสนังปิโยนังสตสสังยะขานังปยุรุปาสติ กุมพิโรราชกะหิโกโสภาคาสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตตระโถปสิปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภาโวทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทปานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภาโวทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทปานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวทนามามาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทปานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจติสังราชากุโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวทนามามาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทปานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมานาอทังสุวเนกาปิทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโทจะกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโปนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหรุราชุภิโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสาตัจกากัมภรัสราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะ อาคูนาคายตัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิดุจจักโข เวหายสาเทวนามัจจปตาจิตราสุปนาอิติเตสันนามัง อภายันตทานา นาคราชานามาสิสุปนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสานามกังสุพุทธัง ชิตาวชิรันเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสเสเตอิทิมันโตยะสเสโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปัจจิติสุจิจะปหาราโทนมุจิสหะสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคหุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสาสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายะสัสสิโนทัสเสเตธาทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนากันโตยะสัสสิโนโทโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุยมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสกุปะคาปุรินโททัสเสเตธาทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชลมาคีสิขาเทวาอริตกาจาโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวสเดสิโนทัสเสเตธาทากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามนุสมาคิทาวรุจิกาอาคู อาคูมโนรุจิกาทาคูพระโยเทวาเยโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวยสัสสิโนทัสเสเตธาทากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสาโอทาตะไคหาปามมุขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหรัคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิสติทัสเสเตธาทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เขมิยาตุตายามากัตจกายสัสสิโนสัพพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมารติโนอาคูถาคูปานิมิตาทัสเสเตธาทากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยตริสาสหะ พุทธจันติมัคคีรังโอคตินมานาสวังทักเคโมครัตนังนาคังสัตตังวะอสิตาทิตัง สุพัมมาปรมัตโตจะพุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภคาสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพรหมาภิติทติอุปันโนชุติมันโตพิสมากายโยสัสสิโสทัสเสธาอิสระอาคูปัจเจกวัสติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหานิโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมานะเสนาภิกามิปัสสะกนัสสะมันทิยัง เอถาคหถะพันธถาราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันเสนังอเปสยิปานินาตละมาหันจะสรังกตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโฆ ธะนะยันโต สะวิชชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังคุโธ อสยังวะเสตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะกิตวานะจักขุมา ตโต อมันตยิสัตถา สาวเกสาเนระเต มาเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปัฏฐิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทส ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตถสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุจะสุสิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังอุตปุตตทารัสสะสังคโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนวจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะกัมธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโส วะจัสตาสัมมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจจิกิยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัมพัทธมลา สัมพัท ธรรมปชาริตะชิปราชิตาสัมพัทธโสถิงคัจฉันติสันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวัณณยี สุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิ ธัมเม รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสา สาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหตุ เย สุปปยุตตา มนสา ทัฬเหนะ นิกามิโน โคตมสาสนัมหิ เต ปฏิปัตตา อมตัง วิไคหะ ลัทธามุทา นิพพุติง ภุญชมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ โสตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นวัง นัตถิ สัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเก ภวสมิง เต ขีณพีชา อวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรา ยถายัมปทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ โสตถิ โหตุ บทที่สามบทสวดธรรมบทสาสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโย ยาจายังอิตราปชา อัตตทันตัสสะโวสัสสะนิจจังสัญญตจาริโน เนวะเทเว เนวะเทโวนะคันธัพโพนะมาโรสห พรหมุนา ชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปรายะมาอิติกิลายะมาปิตากสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมา นยคะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชฌานะขันติยามาภัพพรูปตายะมาสัมมโนโนครุยถาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยยถาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชา อิเมธัมมาวินยูหรคิตาอิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาอหิตายะสุทุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปชะเหยยถายถาตุมเหอัตตนาวะชาเนยยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมานวิชาอิเมธัมมาวินยูปัสสถาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหาเรยยถาติ บทที่ห้าบทสวดอุปนยสูตร อุปเนยติชีวิตมปมายุงชรูปนิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโน ปุญญานิกายราถะสุขาวหานิ อุปเนยติชีวิตปมมายังชรูปนิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังพระเล เปขมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโค โยทะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโน สุขัมมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะสุทุคติง คัจติธัมมจารี สัพเพสังขารานิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุตักกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอาปัณณกัง พหุงเวสรณังยันติปปตา นิวนานิจะอารามารุขเจตยานิมนุสาพยตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสานังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขปสมุต ทุกขสมุปาทังทุกขสะจะอติกมังอริยัญจะอถังคิกังทุกขูปสะ ทุกขูปสมะคามินังเอตัง โขสรณังเขมังเอตังสารมุตตมังเอตังสานามาคัมมะสัพสัพพทุขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตคาถา อตีตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทตีตัมปะหินันตังอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปังตังวิทยามะ นุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นๆเนืองให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามะนังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผิดเพี้ยนความผันเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิยหิมนาเปหิวานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าไอ้ต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายโยกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทวิภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราเป็นทายาท คือว่าต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพภยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปาณิโน เอตาวตาจะเมหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมภปติสิทธิยา ทานังทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะรักขังปันตมิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะพันตุปุชิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปีตะอันสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุขสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆสังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถาแปล หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญสิทานิกัตสะญาณัญจยานิกตานิเม ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกา และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจายปัจยทิฏฐาวา อันเยมัชฌมัชฌตเวริโน ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกา และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด เยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขาชีวิโน ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด เขมปะทัญจะปัปปนตุเตสาสาสิชตังสุภา และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม เสริญในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน